วันนี้พี่น้องมันสิพามาเบิ่งเตาของน้องน้องชายต่างมารดาเฮา มาอยู่ค่า เบิ่งเตาใหญ่ ว่าบอกเพิ่นนะว่าให้เฮ็ด เตาให้ฝังปอกห้องน้ำเพิ่นก็เลยลงทุนเตาใหญ่ เตาตัวนี้ขนาด เมตรยี่สิบพี่น้อง กว้างๆนะ เตาตัวนี้ราคา เฉพาะตัวนี้สี่ร้อย ถือว่าหนาอยู่ ขอบมัน แล้วก็ฝาอีกสองร้อยลงทุนเป็น หกร้อยพี่น้อง คือหม่องหม่องเผาเพิ่น เนาะ เพิ่นเฮ็ดขอบจังซี่ล่ะ มันเป็นดินทราย ดินทรายพี่น้องดินทราย ถือว่าใหญ่ เผาแต่ละเที่ยวก็ได้ประมาณห้าสอบหกสอบ <coughs> คือท่อ ปล่อยท่อเดียวพี่น้อง ลงไปคือเอาดินโอบขึ้นมานะ ต่างกันกับเฮาที่บอกโมเดลแต่ที่แรกก็คือว่า เป็นเตาเปื่อยๆมันก็เลยแตก นี่บ่ได้ ใส่สองปอก สองปอก นะของน้อง ก็ดีเฮ็ด ถาวรเลยเฮ็ดถาวรเลย ไม่ก็ถือว่าโอเคอยู่มาอยู่ค่านะ ขายก็ประมาณร้อยห้าสิบสอบโอ้แม่นราคาร้อย ห้าสิบบาท มาอยู่ค่า ลองลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคอกจังซี่ล่ะ <coughs> ไปเฮาก็อาจสิเฮ็ดคือน้องก็ได้ ไอเดียคือน้องก็ดูดี เราของเราเป็นดินเหนียวเฮาดินเหนียวโปะๆมา แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดของจังซี่นะบ่ได้เฮ็ด บ่มีไม้แอ้ม จังซี่มันก็ยืดอายุของเตามันก็สิแน่นหนา หมายถึงว่ามันบ่พังนะบ่แตกบ่หยังจังซี่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ